100% เนี่ยบอกก่อนคุยกับข้างบ้านดีๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่อย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงหน่อย
กันน้ำ IP68 นะครับกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตร 30 นาที หรือว่าถ้าสมมติคุณไปปาร์ตี้เกิดตกสระลอยน้ำได้นะครับ แล้วเขาก็สามารถทนน้ำเค็มนะครับได้ถึง 5 เท่าด้วยกันครับ คือไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำทะเลน้ำเหงื่อ หรือว่าพวกละอองน้ำต่างๆเนี่ย อันเนี้ยทนได้สบาย ถ้าคุณแบบว่าไปเที่ยวทะเลเงี้ย ก็หายกังวลได้เลย เอาไปใช้ได้เต็มที่ เวลาตก 4 ลูก 20 บาท 4 ลูก 20 บาท
4 ลูก 20 บาท 4 ลูก 20 บาท
สำหรับใครที่เข้ามาดูรีวิวนี้ กำลังหาลำโพงไปปาร์ตี้ใช่ไหม แล้วผมบอกเลย นี่คือลำโพง Soundcore Boom 3i ที่สายปาร์ตี้เนี่ยชอบแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ครับ วันนี้เราอยู่กับสายปาร์ตี้สายชิลกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีลำโพงที่เรียกได้ว่าตัวเล็กไซส์มินิแต่พลังเสียงของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาหลายคนน่าจะเคยเห็นผมรีวิวเจ้าตัว Soundcore ที่เป็นลำโพงตัวใหญ่กันไปแล้วใช่ไหม ตัวนั้นราคาอาจจะสูงสักนิดนึงนะครับบางคนเนี่ยชอบปาร์ตี้กันเป็นแบบกลุ่มใหญ่แต่ว่าบางคนเนี่ยไปเที่ยวกันแบบเฮ้ยกับเพื่อนกลุ่ม 4-5 คนไปปาร์ตี้พูลวิลล่านะครับไม่อยากจะแบกของใหญ่ขนาดนั้นลำโพงตัวนี้ผมบอกเลยว่าแค่นี้เหลือเฟือเสียงเนี่ยกำลังแบบโอ้โหเรียกว่าถ้าคุณปรับสุดนะดังได้ถึง 96 เดซิเบลแล้วลำโพงตัวนี้นะครับราคาของเขาเนี่ย 3,900 ครับซึ่ง 3,900 เนี่ยไม่ใช่ราคาจริงที่คุณจะซื้อนะคุณกดโค้ดลดส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้นเนี่ยซื้อได้ในราคา 2,000 กว่าบาทครับเพราะว่าอันเนี้ยผมไปลองหาผมไปลองดูมาแล้วนะครับแล้วก็ลำโพงตัวนี้ครับเป็นลำโพงที่สายปาร์ตี้ที่ชอบเสียงเบสเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอนเพราะว่า เท่าที่ผมลองเนี่ยเสียงเบสคือสนุกสุดๆแล้วแน่นอนครับ Soundcore ของเขาเนี่ยมีตัวนี้ครับปุ่มเพิ่มเบสครับคุณสามารถกด bass up นะครับเป็นเวอร์ชัน 2.0 แล้วนะเพิ่มทำให้เบสเนี่ยสะใจซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ยน้ำหนักครับ782 กรัมชาร์จแบต1ครั้งนะถ้าคุณเปิดเสียงความดังระดับ 50% เนี่ยได้ถึง 16 ชั่วโมงนะครับและหลายคนอาจจะแบบอ้าวพี่ 50% มันจะดังเหรอเมื่อกี้ที่ผมเปิดอ่ะนั่นคือระดับเสียง 50% ครับผมบอกเลยนะลำโพงตัวนี้ถ้าคุณอยากจะแบบอยู่บ้านฟังเพลงชิลๆคนเดียวนะเปิดแค่ประมาณ 20% คือดังจนเหลือเฟือแล้วนะครับ 25% 20% แค่นี้พอเวลาที่คุณไปปาร์ตี้นะครับอย่างอันเนี้ยผมมีลองไปวางด้านนอกบ้านนะ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know.
เปิดเสียง 50-60% น่ะเสียงนี่คือแบบดังลั่นเลย อันนี้คือเป็นพื้นที่กลางนะ คุณจะตีแบดไป คุณจะตีปิงปองไปเนี่ย มีลำโพงตัวนี้อันนี้คือแบบเสียงดังเพียงพอ ถ้าคุณเปิด 100% เนี่ย บอกก่อนคุยกับข้างบ้านดีๆ เพราะอาจจะมีเพื่อนบ้านด่าได้ ตัวแค่นี้แต่เสียงดังได้ถึง 96 เดซิเบล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน อันนี้ผมบอกก่อนเลยว่า ตัวลำโพงของเขาเนี่ยมันเป็นลำโพงไซส์เล็กเนาะวูฟเฟอร์ด้านในมีอยู่ขนาด 3.7 นิ้วนะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 40 วัตต์ แล้วก็มีในส่วนของตัวลำโพง tweet นะครับ ตัวนี้ tweeter อยู่ที่ 10 วัตต์อีก 1 ตัว แล้วเขาจะมีในส่วนของตัว passive ครับที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าคุณเปิดเสียงดังเกินประมาณ 70-80%ขึ้นไปเนี่ย เสียงจะเริ่มมีความแตกนิดๆนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะมาใช้งานจริงๆเนี่ยผมมองว่าเปิดอยู่ในระดับสัก 60-70%พอ 80 90 100 เปิดฟังรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องแต่เสียงมันจะไม่ได้สมบูรณ์ smooth สุดยอดอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังดูกันนะครับ อันนี้คือ 60% แล้วผมจะเพิ่ม100ครับ คือมันฟังรู้เรื่อง แต่ผมแนะนำว่าควรต้องอยู่กลางแจ้งข้างนอกนะครับ แต่คุณภาพคุณภาพเสียงมันจะ drop ลงเล็กน้อย ถือว่าผ่านไหมผมสำหรับผมนะ ใช้จริงผมไม่เปิดเต็มร้อยอยู่แล้วครับ เปิดแค่ 4-50%แค่นี้หูก็จะแตกแล้วนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเชื่อมต่อง่ายครับ คือแบตเตอรี่มันนาน 16 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.3 ครับ คุณกดตรงนี้ค้างไว้มันจะขึ้นเป็นไฟกระพริบ แล้วคุณสามารถ pairing ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องนี้กันน้ำ IP68 นะครับกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตร 30 นาที หรือว่าถ้าสมมติคุณไปปาร์ตี้เกิดตกสระไม่ต้องกลัวว่ามันจะจมนะครับ ตัวนี้ลอยน้ำได้นะครับ แล้วเขาก็สามารถทนน้ำเค็มนะครับได้ถึง 5 เท่าด้วยกันครับ คือไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำทะเล น้ำเหงื่อ หรือว่าพวกละอองน้ำต่างๆเนี่ย อันนี้ทนได้สบาย ถ้าคุณแบบว่าไปเที่ยวทะเลเงี้ย ก็หายกังวลได้เลย เอาไปใช้ได้เต็มที่ แล้วก็เวลาตก สมมติไปเที่ยวทำตกไม่ต้องกลัวพัง ถ้าสมมติตกอยู่ประมาณ 1 เมตร อันนี้คือเหลือเฟือ แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ การขับเสียงของเขาเนี่ยจะได้ตั้งแต่ 56 เฮิร์ตซ์จนถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น range เสียงที่ค่อนข้างกว้างมากๆ แล้วอาจจะลงไม่ได้ไม่ต่ำถึงขั้น 20 เฮิร์ตซ์แต่เท่านี้ถือว่าเพียงพอนะครับ ทีนี้ผมบอกก่อนเขาก็มีกิมมิคเล็กๆนะ ตัวลำโพงด้านข้างตรงนี้มีไฟ RGB นะครับ ตัวนี้สามารถ sync แสงนะครับ แสงไฟ RGB เนี่ย sync เข้ากับตัวโหมดเสียงเพลงได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าเฮ้ยลำโพงตัวเดียวอะเสียงมันไม่ได้เป็นสเตอริโออะเราอยากวางซ้ายวางขวานะครับคุณสามารถซื้อเจ้า Soundcore ตัวบูมตัวนี้นะครับอีก 1 ตัวครับแล้วก็กดเข้าโหมด sync ตรงนี้ครับมันสามารถเชื่อมลำโพงอีก 1 ตัวให้กลายเป็นสเตอริโอเวลาที่คุณเปิดเพลงฟังเนี่ยลำโพงจะดังทั้งด้านซ้ายด้านขวาพร้อมกันนะครับโดยในกล่องผมขอพามาดูก่อนของตัวนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวลำโพงนะครับเขามีสายด้วยนะครับคือใครที่แบบว่าอยากจะฟังเพลงแบบคล้องอันนี้บอกเลยมีสายคล้องครับคุณสามารถใส่ปุ๊บคล้องเอวให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเดินเท่ๆเป็นคนป๊อปเวลาไปเที่ยวอย่างนี้มีเสียงเพลงตลอดนะครับอันนี้มีมาให้ครบหมดตัวสายชาร์จมีนะครับเป็น USB C to C แต่ว่าเขาจะไม่แถมหัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้นะครับซึ่งลำโพงตัวนี้บอกก่อนเนาะเขามีทั้งหมด 3 สีครับมีสีเขียวสีดำแล้วก็สีฟ้าครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยส่วนการรับประกัน 18 เดือนทีนี้ตัวลำโพงเนี่ยมันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับมันสามารถเชื่อมต่อแอปมือถือได้ด้วยตัวแอปมือถือเนี่ยบอกเลยใช้งานค่อนข้างสะดวกอ่ะผมเข้ามาให้ดูกันซึ่งในแอปตรงนี้ก็จะมีการโชว์รุ่นเอาไว้นะครับเป็นตัว Boom 3i นะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับตั้งค่าเหมือนกับตัวปุ่มได้เลยก็คือเปิด bass up นะครับหรือจะปิด bass up ในการเพิ่มเนื้อเสียงเบสนะครับ Equalizer คุณสามารถปรับแต่งได้อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยคุณสามารถปรับลากกำหนดเองคุณต้องการเสียงเบสอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าจะเลือกค่าต่างๆที่มี preset เอาไว้ก็สามารถปรับได้นะครับอันนี้เซตได้ทั้งหมดตัวเครื่องขยายเสียงครับอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับคุณสามารถแบบว่าเวลาที่คุณแบบไปแห่ไปนู่นนี่นั้นนะครับคุณสามารถใช้เนี้ยเป็นไมโครโฟนได้เลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่อย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงหน่อย
เห็นไหมครับมาเป็นแบบเหมือนกับโทรโข่งครับหรือถ้าสมมติคุณเปิดร้านค้าขายของนะครับเขาจะมีโหมดวนซ้ำนะครับคุณสามารถกดวนซ้ำครับ4ลูก20 บาท4ลูก20 บาทมาช้าอดมาช้าอดแล้วกดเล่นครับ
4 ลูก 20 บาท 4 ลูก 20 บาท มาช้าอด มาช้าอด 4 ลูก 20 บาท 4
เป็นไงพ่อค้าขายของเก่าเรารู้ว่าเราจะต้องมีอย่างนี้ครับเนี่ยอันนี้คือสามารถทำได้แล้วคุณไม่ต้องไปเซฟคุณไม่ต้องไปตั้งค่าคุณไม่ต้องไปบันทึกอะไรต่างๆให้เยอะแยะในตัวแอปเขามีทุกอย่างนะครับเขาสามารถเลือกเขาสามารถตั้งค่าเขาสามารถปรับเล่นหยุดอัดเสียงใหม่ตลอดซ้ำได้ตลอดนะครับอันนี้ถือว่าใช้งานค่อนข้างสะดวกมากนะครับแล้วก็เขายังมีในส่วนของตัวเอฟเฟกต์เสียงนะครับที่คุณสามารถเล่นได้ White Noise เอยสัญญาณเตือนฉุกเฉินเอยนะครับแล้วก็มีอยู่1โหมดพิเศษนิดนึงสั่นเพื่อทำความสะอาดพอเวลาคุณกดเปิดสั่นเพื่อทำความสะอาดปุ๊บตรงนี้ครับตัวลำโพง passive มันจะสั่นครับตัวพวกดอกลำโพงอะไรต่างๆมันจะสั่นเพื่อที่เอาไว้ไล่เศษฝุ่นบางครั้งคุณเอาไปเล่นน้ำเจอทรายเจออะไรต่างๆแล้วมันติดมันก็จะสะบัดออกอันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคพิเศษอีกหนึ่งอย่างละกันนะแล้วก็สามารถดูสถานะได้สามารถตั้งค่าโหมด 3D ต่างๆในแอปพลิเคชันได้อันนี้ถือว่าให้มาแบบครบๆเลยถามว่าลำโพงตัวนี้เหมาะสำหรับใครก็อย่างที่ผมบอกไปแหละเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบสายปาร์ตี้ชอบเสียงเบสนะครับแล้วคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรลองฟังกันดูผมมีอัดทั้งในห้องแล้วก็กลางแจ้งให้ฟังกันครับ
Letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go.
Welcome to the kill zone. I feel the silence chasing me. Welcome to the kill zone. I feel the silence chasing me. Shadows follow me everywhere I go. Shadows follow me everywhere I
เป็นไงกับเสียงตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับใครที่แบบว่าต้องการหาลำโพงตัวเล็กแต่เสียงดังตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แต่อย่างที่ผมบอกมีข้อสังเกตหนึ่งอย่างอย่าเปิดเสียงเกิน 80% เสียงมันจะเริ่มแบบลดคุณภาพลงนะครับคือมันได้ดังแต่ว่าความเขาเรียกว่ามันจะเริ่มมีเสียงพร่าเสียงแตกหน่อยๆแล้วกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะแล้วก็เรื่องการใช้งานตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ถ้าตั้งค่า 50% ซึ่ง 50% เป็นเสียงที่ดังมากใช้งานยาวๆ 16 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าแบตหมดเสียบชาร์จตรงนี้ครับเขาจะมีช่อง USB Type C ชาร์จเสร็จก่อนเอาไปปาร์ตี้ต่อปิดจุกให้เรียบร้อยเพื่อให้มันกันน้ำได้นะครับอย่างที่เห็นผมเอาไปจุ่มน้ำให้ดูมันลอยน้ำได้นะครับแล้วก็ทนต่อการตกราคา 3,979 บาทยังไม่รวมกดโค้ดส่วนลดเหลือไม่ถึง 3,000 โคตรคุ้มใครสนใจผมแปะลิงก์ใต้ description นะครับหยุดยาวนี้เอาไปปาร์ตี้กันให้สะใจรับประกัน 18 เดือนไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Welcome to the kill zone.